นารักมาเลยจากจากจร มากูดนะมากูดทิ้งผีไปได้
เอ็ง
ครับผม
เอ็งเป็นเด็กใหม่เหรอ
ครับผมผมเพิ่งมาทำงานได้แค่สองวันเองครับผม
สองวัน
แล้วนี้พี่พี่เป็นใครชื่ออะไรเลยครับเนี่ยผมไม่เห็นเคยเห็นหน้าพี่มาก่อนเลย
ฉันชื่อหนูนะ ฉันเป็นคนคุมพวกเอ็งนั่นแหละ
อ๋อ
ว่าแต่เอ็งมาจากแถวไหนเหรอ
ผมเนี่ยเหรอครับ ผมก็มาจาก เนินล่าฝันนะครับ
เนินล่าฝันเหรอ ฉันก็มาจากเนินล่าฝันเหมือนกันแหละ
จริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่แล้ว
แม่โลกมันช่างกล้องจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ อืม ว่าแต่เอ็งชื่ออะไรเหรอ
ผมชื่อผมชื่อ แรมครับ
แรม
แรมใช่ครับผม
แรม
แรมครับแรมแม่
แรมแรม อ๋อ
สำเนียงไฮโซนะครับเนี่ย
อืม เมื่อกี้ฉันแอบฟังเอ็งร้องเพลงด้วยแหละ
โอ้จริงเลยครับแม่
เอ็งก็ร้องเพลงเพราะดีนะ
อืมขอบคุณมากครับผม
ความจริงแล้วอะ ฉันเคยไปประกวดร้องเพลงมาตั้งเยอะนะแต่ว่าฉันไม่เคยชนะเลยแหละ
อืม จริงเหรอครับ
ฉันก็เลยเนี่ยมาทำงานพาร์ทไทม์ดู
แม่พาร์ทไทม์ไฮโซครับ
งั้นเอ็งลองฟังฉันร้องเพลงมาเนี่ยฉันร้องให้ฟัง
แม่ มาโชว์อย่างนี้แสดงว่าต้องร้องเพราะแน่ๆเลยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่เพลงนี้
กลับไปหนึ่งเพลง แหมแสดงว่าต้องร้องเพราะแน่เลยครับเนี่ย
ไม่ใช่เพลงนี้ <laughs> ไม่ใช่
สาม
เออ
แหมผมผมได้รอดูพี่ครับเนี่ย
เออ
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบ้านนาฟังเพลงตะลุงบ้านนาเขาว่าเราบ้าช่างเขาก็ไร บ้านนามีก็สเตอริโอไม่มีใช้ ถึงมีก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลคนคิดโมไฟพวกฉันบ้าเหอชอบทรานซิสเตอร์ลูกทุ่งไทย
แม่ พี่หนูนานี่ก็ร้องเพราะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ขอบใจจ้ะ
มีพี่มีทรานซิสเตอร์ด้วยผมเนี่ยอยากได้อยากได้แต่ผมไม่มี
งั้นเดี๋ยวมาฟังกับฉันก็ได้
อืมเป็นไง
อ๋อว่าแต่เองมีอะไรก็ปรึกษาฉันได้นะจ๊ะ
ครับผมแต่ว่าเนี่ยผมยืนแบกปุ๋ยฟังพี่ร้องเพลงมานานแล้วผมขอตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวต้องเอฟปุ๋ยใช้ปุ๋ยได้
อ๋อ จ้าจ้ากันเองรีบไปทำงาน จ้าจ้า จ้า
ครับสวัสดีครับผม
น้องแรมน้องแรม น้องแรมน่ารักจังเลย
หนูนะหนู แม่พังเลย ไม่เป็นไร
เฮียฉันขอโทษ
เดี๋ยวพี่ซื้อ ให้ใหม่ ทิ้งไว้เถอะ
แล้ว
เป็นไง มามา นับวันยิ่ง แบกปุ๋ยนี่ยิ่งสวยขึ้นนะเนี่ย ขาเขอดู สมส่วน
จ้ะ
แม่แล้ว หนูนี่ อายุเท่าไหร่แล้ว
ฉันก็อายุสามสิบแล้วจ้ะ
โอ้
หน้าฉันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอหน้าฉันแบบว่าแก่มากเลยเหรอ
สามสิบ เปล่าแล้ว สามสิบยังแจ๋วอยู่เลย พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังตึงตังน้องเอ๋ยขาวดำขาวดำ ยิ้มยังหวานเสียด้วย ตาป่วยยังมองหาแป๋ว โทไรจะเชื่อว่าแม่อุ่นเลืออายุมากแล้ว สามสิบ แจ๋วแม่แจ๋วเสียจนหน้าจี
อะไรของเฮียเนี่ยเฮ้ย
ขอก่อนหน่อย
เฮียจะมาทำอะไร เฮียออกไป เฮีย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้การ
เฮียผมขอโทษ
เสียงานเสียการหมดเนี่ย ดูปุ๋ยดูปุ๋ย
ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมไม่ตั้งใจ ผมไม่ตั้งใจ
ทำไงเสียของ
ผมขอโทษ ผมขอโทษ
นี่ออกนี่ออก
ผมขอโทษ ผมขอโทษ
แย่เนี่ยแย่
เอาพี่กาย เดี๋ยวเป็นไงบ้างเนี่ยล้มมันไกลเลย ผมยืนดูผีอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยหัวเข่าไม่ค่อยดี
แรม เจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไร
ไหวปะเนี่ยพี่
เออ
แล้วไปชนกับเฮียเขาเข้าเฮียปุย
ก็ชนเฮียปุ้ยเขาไม่ได้ตั้งใจ
เฮียเขายิ่ง มาเราพี่
เมื่อวานเมื่อวานซื้อนี่ พี่ไปห้าตามโรงงาน โรงงานที่ฉันธนาเขาทำงานอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าฉันธนา
ว่าไง
ฉันธนาลากลับบ้าน
ฉันให้น่ารักกลับบ้านไปแล้วแม่ส่วนกันนิดเดียวนะพี่
พรุ่งนี้ พี่ว่าพี่จะลากลับบ้านมัน
อืมโอเคเลยพี่เดี๋ยวเรื่องเรื่องงานพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องงานเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแรงทำให้หมดเลยพี่ไม่ต้องห่วง
ผมฝากเองเลยนะแรม
เออพี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่ผมเข้าใจ
ขอบขอบใจเองมาก
พี่ก็กลับบ้านดีๆแล้วกันรถลากลับบ้านเพราะตอนนี้อันตราย พี่ก็รีบกลับไปกันอย่าให้มันมืดก่อน
โอเคเดี๋ยวโชคดีนะแรมนะเจอกันนะ
โอเคพี่ ไม่ห่วงเดี๋ยว เดี๋ยวแรมจัดการให้หมดเลย
พี่เขียว
พี่ฉันทนา
พี่กลับมาแล้ว
โอ้
เป็นยังไงอุ้ยสาวขึ้นเยอะเลยนะเอง
สวยด้วย
สวยขึ้น
จ้า
เป็นไง
ก็ก็ดีจ้าแต่พี่ล่ะไปไหนไปไหนไปไหนีมา
พี่ก็สบายด ลางานได้พี่ก็ได้กลับมาเยี่ยมเองคิดถึ
โอ้ดีแล้วจ้ากลับมาบ้านบ้างแล้วนี่เอาอะไรมาบ้างล่ะจ๊ะเนี่ย
ง ของฝากเยอะแยะเลยเนี่ยมีเสื้อจากในเมืองเองเลือกเลยเองอยากได้ตัวไหนเองเอาไปเลย
โห เลือกได้เหรอจ๊ะ
เอาไปเลย
งั้นขอขออนุญาตนะ
ตามสบาย เองจัดบ้านได้สวยดีนะเที่ยว แม่
ฮู้
ไม่เสียแรงที่ข้าจะให้เองดูบ้านให้ข้า
เอ๊ะ เอ๊ะ พี่ฉันธนา นี่มันจดหมายที่พี่ก้านเขียนถึงพี่นี่
ใช่แล้วไง
ก็ในนี้เขาบอกว่า เขารักพี่อ่ะ
รักพี่แล้วเกี่ยวอะไรกับเอง
ก็ก็ฉันชอบเขาอ่ะ
เองจะชอบเขาตั้งแต่เมื่อไร